สวัสดีครับผมบอยปืนจีนครับ วันนี้ผมมาพร้อมกับเจ้าตัว Army R36 นะครับ R36 เจ้าตัวนี้ก็คือ G36 อะครับ G36C แต่ว่าเป็นระบบ Gas Blowback ของ Army นะครับ มาพูดกันก่อน เจ้าตัวนี้ถูกถอดแบบมาจากเจ้าตัว WE นะครับ ฉะนั้นอะไหล่ก็จะใช้ร่วมกับ WE ได้นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าจริงๆแล้วอะไหล่ที่น่ากลัวที่สุดก็จะมีพวกลูกสูบ ซึ่งลูกสูบมัน ของผมมาแล้วนะครับอะไหล่มาแล้ว เห็นไหมบอกแล้วมือข้างนี้ผมมีปัญหา อะไหล่ของมันเนี่ย ลูกสูบมันมาแล้วนะครับ มาแล้วไม่ต้องกลัวกันนะครับ เปิดกล่องมาเจออะไรบ้าง เปิดกล่องมาเจอปืน magazine ให้ magazine สองอันแล้วนะ เป็น magazine อย่างนี้นี่อัดแก๊สได้นะครับ อัดแก๊สคือถอดแบบมาจาก WE เกือบทุกอย่างเห็นไหม นี่อัดแก๊สตรงนี้ตูดปุ๊บแล้วก็ใส่ลูกเห็นไหมมือข้างนี้ผมมีปัญหา ออกตัวนิดนึงนะครับ คลิปหลังๆนี้ผมอาจจะยิงให้ดูน้อยลงนะครับ มือผมมีปัญหาอยู่นะครับ นี่อย่างนี้นะครับ ก็ใส่ลูกเหมือนกันเหมือน WE นะครับ มี magazine 2อัน มีปืน มีคู่มือ คู่มือแล้วก็จะมี loader ของมันนะครับ ให้มาแถมมาในกล่องเรียบร้อยเลยนะครับ ก็คือไปถึงใส่แก๊สใส่ลูกยิงอย่างเดียวนะครับ มาพูดถึงคู่มือของเขานะครับ ก็โอเค อยู่ในเกณฑ์ดีนะครับ สอนวิธีการยิง และก็ที่สำคัญ Gas blowback สอนวิธีการถอดด้วยนะ เดี๋ยวผมจะสอนเป็นคลิปให้ดูว่าถอดยังไงนะครับปามาพูดถึงเจ้าตัวนี้หน่อย โครงสร้างภายนอก ซึ่ง G36C ของจริงก็ไม่ใช่เหล็กนะครับ โครงสร้างภายนอกเป็นพลาสติก ABS นะครับมีให้ดูอย่างนี้ เป็นพลาสติก ABS เกรดดีนะครับปึ๊บนะน้ำหนักกำลังดีผมว่าน่าจะอยู่ประมาณ2โลนิดๆ3โลประมาณนี้กำลังสวยนะครับ ไม่นั่น พอไปเจอ magazine อีกอันหนึ่ง โอเค หนักไปหนักอยู่ที่ magazine นะครับ เจ้าตัวปืนโครงสร้างค่อนข้างใช้ได้นะครับ ชิ้นงานค่อนข้างสวยเนียนนะครับ แต่อันนี้มีคำว่า Army R36 ซึ่งจริงๆแล้วไอ้เพจเนี่ยมันมีคนเอาเพจที่เป็นตัวเขียนคำว่า HKG 36C มาขายแล้วนะครับ ลองหามาเปลี่ยนดูนะซึ่งมันแกะเปลี่ยนได้นะมันแกะเปลี่ยนได้นะครับโอเค โครงสร้างปืนงานค่อนข้างดีนะครับถอดแบบมาจากเจ้าตัว G36C ของไอตัว WE นะครับก็ค่อนข้างใช้ได้นะครับ มาความแรงที่วัดได้นะครับ วัดได้อยู่ที่ 430ถึง450 ฟุตต่อวินาทีนะกำลังสวยกำลังสวยนะครับ แรงถีบดีมาก เดี๋ยวจะให้ดูแรงถีบด้วย ผมบอกเลยว่าเนี่ยโทรศัพท์ที่ถ่ายอยู่เนี่ย บอกเลยว่าโทรศัพท์ผมยิงสลัดแล้วโทรศัพท์ผมหลุดอ่ะคิดเอาแล้วกันว่าแรงขนาดไหน มันขนาดใช้ตัวจับตัวเนี้ยเนี่ยตัวจับเนี่ยที่อยู่ข้างหน้ากล้องเนี่ยจับ สะบัดเพลี้ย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 หลุดไปเลยนั่นแหละ ลองดูแล้วกันนะครับ ไปดูในการทดสอบเลยว่าโอเคไหมครับ ป้า เรามาโอ้โหมันย้อนแสงเนาะ จริงๆจริงๆที่ติดกล้องไว้ที่ตัวเนี้ยคือผมอยากจะให้คุณเห็นแรง recoil ของมันไงฮะว่ามันเป็นยังไงบ้างส่วนกล้องอีกตัวหนึ่งจะดูว่า ผมยิงเป็นไงบ้าง นะครับ มาดูกัน โอเค จะได้ เห็นไหม มีใครเขาลงทุนขนาดนี้บ้างเนี่ยฮะ โทรศัพท์หล่นเลย เอ้ยกลับหัวกลับหัวกลับหัว มาครับเดี๋ยวเรามาทดสอบยิงเจ้าตัว Army R36 ระบบแก๊ส blowback นะมี2สีนะ สีดำกับสีทรายวันนี้เรายิงสีทรายให้ดูว่าโอเคไหมนะครับเป้าเป็นขนาดกระป๋องน้ำอัดลมจริงๆเมื่อกี้ถ่ายไว้แล้วนิดนึงบังเอิญ แก๊สมันหมดซะก่อนนะเดี๋ยวมาลองดูกันครับ เป็นไงบ้างการทดสอบยิงนะครับเวลายิงลูกหมดนะครับโบจะคว้างอย่างนี้นะครับช่องโบจะเปิดอย่างนี้นะครับเวลาเราใส่ reload ลูกใส่เข้าไปใหม่แล้วก็ดึงคัดดึงสไลด์ที่หนึ่งตึ๊ก ดีกลับไปได้นะครับโอเค อยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างดีสำหรับปืนยาวแก๊สนะครับ ระบบถอดแบบมาจากเจ้าตัวของWE นะครับ magazine ไปเอา WE มาใส่ได้เลยเนาะแต่ว่า แม็กมันก็มีอะไหล่มาแล้วนะครับก็แล้วแต่ว่าจะเลือกจะชอบไม่ชอบก็หากันดูแล้วกันโอเคครับดูการทดสอบต่อไปได้เลยครับ เป็นไงบ้างการทดสอบอย่างที่ยิงให้ดูโอเคไหม ความแม่นยำอยู่ในเกณฑ์พอใช้นะครับต้องเข้าใจนิดนึงว่าการที่เป็นแก๊ส blowback เนี่ยมันยิงแล้วมันถีบปืนมันสะบัดอยู่ตลอดเวลาพอมันสะบัดเนี่ย คุณต้อง grip เห็นไหมผมบอกแล้วผมกำลังรีวิวปืนอยู่ครับมีคนเข้ามา อย่างที่ผมบอกครับว่า ปืนที่เป็นแก๊ส blowback แรงถีบสูงเนี่ยคุณต้อง grip ปืนให้นิ่งนะครับอย่าให้มันขยับนะครับ ก็คือต้องปรับจับให้แน่นๆเลยขนาดนิดนิ้ว แป้งนิดนึงเนี่ยแรงถีบมันมามันสั่นแล้วแหละอันนั้นคือต้องทำความคุ้นเคยเขานิดนึงซึ่งโดยส่วนตัวผมไม่ค่อยถนัดกับปืนยาวนะครับก็อย่างที่บอกผมถึงไม่ค่อยได้รีวิวปืนยาวแล้วมืออีกข้างหนึ่งผมมีปัญหามัน คือขนาดผมจะสไลด์โทรศัพท์เนี่ยเห็นนะผมสไลด์โทรศัพท์ไม่ได้มือผมมีปัญหา นั่นแหละก็เลย grip ปืนค่อนข้างยากนิดหนึ่งในช่วงนี้นะครับก็โอเค ยิงใช้ได้นะครับมาพูดกันต่ออย่างที่เราบอกว่า ความแม่นยำพอใช้ Gas Blowback ดียังไงหนึ่งคือระบบของมันเนี่ยถอดแบบมาจากพวกปืนจริงฉะนั้น คนที่เล่นอ่ะส่วนใหญ่จะชอบถอดปืนมากกว่านะครับมาดูกันถอดยังไงเริ่มจากเห็นไหมถ้าใครเคยเรียนรอจะชอบไอ้หมุดตัวนี้หมุดอย่างเงี้ยปึ๊บ กดแล้วดึงออกมาข้างนี้เห็นไหมปึ๊บนะครับจับตัวนี้นี่เสียบไว้ด้านหลังเขามีที่เสียบให้อยู่นี่นะครับปึ๊บคุณเสียบไว้ที่พันท้ายนะดึงประกับหน้าออกตึ๊บอย่างนี้นะครับคือปืนเนี่ยสามารถถอดเป็นชิ้นได้นะครับแต่บอกนิดนึงนะครับคนที่ไม่ศึกษาอย่าเพิ่งนะครับศึกษามันก่อนนะแล้วค่อยถอดเพราะงั้นเดี๋ยวคุณจะมาโวยวายว่าผมสอนแล้วทำปืนคุณพังนะซึ่ง พูดตรงคือท้อแท้ครับเจออย่างนี้เบื่อมาดูกันต่อครับ มาหมุดนี้ต่อนะครับหมุดตัวนี้นะครับกดตึ๊บนะครับ ดึง นี่นะครับออกมาแขวนเสียบไว้เนี่ยนะ ปึ๊บ มันก็จะมีหมุด อยู่ตามตัวปืนนะฮะปึ๊บถอดออกมาเจ้าตัวนี้ออกมานะคุณจะถอดเป็นชิ้นได้นะครับแล้วคุณจะสนุกกับมันนะครับเพราะพวกนี้ เนี่ยหมุดตัวนี้ต่อไปนะครับพวกนี้มันคือคุณจะต้อง ถอดเข้าถอดออกเพื่อบางทีต้องทำความสะอาดชุดโบชุดอะไรเงี้ยบางทีบางคนลงสนามไงนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับปึ๊บ นะครับใส่เจ้าตัวนี้กลับเข้าไปตึ๊บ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 นะปึ๊บนะครับโบตัวนี้นะครับจะกดอย่างนี้กดปึ๊บพับนะครับพับนะครับ แล้วเนี่ยเมื่อกี้คุณถอดตัวนี้ใช่ไหมปึ๊บ โบเนี่ยจะถอดลงมาได้อย่างนี้นะครับนี่คือชุดลั่นไกของมันนะครับถ้าคุณอยากจะศึกษานี่ศึกษาที่พวกตัวนี้นะครับจากนั้นนะครับ สิ่งที่ถอดได้ออกมาคือจะเป็นชุดลูกสูบนะดึงออกด้านหลังนี้นะครับปึ๊บ นะครับ คือไอตัว gas blowback อ่ะข้อดีของมันคือมันจะถอดเหมือนปืนจริงนะครับถอดนี่คือสปริงของชุดลูกเลื่อนคุณและคุณจะถอดชุดลูกเลื่อนออกมาได้นะครับเลื่อนชุดลูกเลื่อนมาด้านหลังอย่างนี้นะครับซึ่งวิธีถอดเนี่ยจะถูกอธิบายอยู่ในคู่มือนะครับซึ่งในคู่มือก็จะมีบอกนะครับนี่ เป็นอย่างนี้ปึ๊บนะครับจริงๆถ้าใครจะเล่นลึกกว่านั้นก็สามารถมาถอดชุด hop ได้แต่จริงๆขออนุญาตไม่สอนนะครับเพราะว่าถ้าถอดมาตรงนี้เดี๋ยวคุณประกอบไม่ได้จะเดือดร้อนผมอีกนะครับ นะมันไม่มีหรอกแค่ชุด hop ตรงนี้นะมาดูกันนะครับโอเคไหมมาไปชิ้นนี้แล้วเวลาประกอบกลับยังไงนะครับเหมือนเดิมเมื่อกี้เราเอาอะไรออกคันสุดท้าย เราลูกเลื่อนออกมาสุดท้ายใช่ไหมใส่ลูกเลื่อนกลับเข้าไปนะครับเห็นไหม จริงๆแล้วที่อยากจะให้เล่นคือ มันสนุกตรงนี้ไงนะครับ จริงๆแล้วเอาอันนี้ใส่เข้าไปก่อน จริงๆชุดนั่นทีหลังได้นะครับปึ๊บ นะครับเห็นไหมเนี่ยแค่ปืนทดสอบผมนิดนึงเห็นนะ มีคราบโลหะที่มีการเสียดสีออกตัวนิดนึงนะครับพวกนี้มันจะมีการเสียดสีค่อนข้างเยอะนะครับปึ๊บนะครับใส่เจ้าตัวนี้นี่เข้ามานะครับ ปึ๊บ นะครับ เนี่ยจริงๆแล้วอย่างที่เราเคยอ่านพวกอวปพวกอะไรพวกเนี้ยคือ พวกนี้เขาจะชอบถอดนะครับมาดูกันต่อจากนั้นก็เอาหมุดค่อยๆใส่ทีละตัวนะครับใส่เข้าไป ล็อก นะครับ ล็อกให้ตรงจุดปึ๊บเห็นไหมใส่เข้าไปละ ประกับใส่เข้าไปนะเนี่ยจะเป็นตัวละ จริงๆที่เราถอดบ่อยสุดเราจะถอดพวกลูกเลื่อนมากกว่าพวกชุดเนี้ยมาทำความสะอาดนะครับฉีดซิลิโคนมาหน่อยให้มันได้ พวกเศษเหล็กเศษอะไรก็ได้กระเด็นกระจายออกไปทำความสะอาดเช็ดมันนิดนึงนะครับประมาณนั้นขออนุญาตหนึ่งมือเลอะ <laughs> นั่นแหละเดี๋ยว เมื่อกี้ทำกับข้าวให้ลูกกินมา <laughs> ก็เลยทำก่อนไงก่อนที่จะมานั่งรีวิวปืนไม่งั้นเดี๋ยวมือเลอะ นะครับตึ๊ดนิดนึงนะครับ โอเคจากนั้นก็ใส่ตัวชุดนี้เข้าไปนะครับ ชุดนี้ใส่ข้างหลังอย่างนี้เห็นไหมมือผมมีปัญหาเห็นไหมตอนนี้มือผมมีปัญหาอยู่ เสียบไว้ตรงร่องนะครับปึ๊บนะครับนี่มันจะมีอย่างนี้นิดนึงคุณต้องง้างตัวนี้ออกนิดนึงนะครับปึ๊บนะครับ ชุดนี้ นะครับ นิดนึง แป๊บนึงขอเขาถอดชุดนี้ออกก่อนนะเนี่ยถอดก็ดูให้ดูเห็นเลยปึ๊บ ชุดหลังเนี่ยมันจะมีเอานี้ออกก่อน มีติ่งตัวนี้ นี่ติ่งนี้นี่ติ่งนี้นะครับ เข้าไป นิดนึงนะครับ เห็นไหมเนี่ยเราก็มาถอดพร้อมกันนี่เอาด้านนี้เข้าอย่างนี้ก่อนนะครับ นะปึ๊บมันจะเข้าร่องของมันรูของมันตรงนี้นะครับ ปึ๊บเอากลับมาใส่ใหม่ อันนี้มาใส่เห็นไหม เนี่ย ถ้าใครคุ้นๆวิธีถอดเนี่ยก็ถอดเดี๋ยวเดียวพวกไฟฟ้าที่เป็นถอดระบบ เปลี่ยนสปริงได้เขาก็เอามาจากพวกนี้นะครับแล้วก็มาแปลงให้มันสามารถใส่ gearbox ได้นะครับมาดูกัน เห็นไหมสนุกดีเนาะอะไรจริงๆแล้วไอ้พวก gas blowback สนุกตรงนี้แหละครับได้ถอดดึงเข้าดึงออกดึงเข้าดึงออกประมาณนั้นนะอันนี้ต้องเสียบให้ตรงรูนะมันจะรูกลางล็อกกับเจ้าตัวสปริงตรงนี้ด้วยนะครับ เห็นไหม แต่นิดนึงขอนิดนึงนะครับ พวกลายยังไม่ต้องรีบนะครับผมรู้คุณยังไม่เอาครับ แป๊บนึง เห็นไหม ปึ๊บให้มันตรงร่องปึ๊บ โอเคเข้าละปึ๊บดันที่สุด โอเคเข้าละอย่างนี้โอเคไหมเห็นไหม ระบบแก๊ส เนี่ย มาสู่ตรงนี้แหละครับนั่นแหละก็อย่าบอกคุณว่าให้เล่นอยู่ในกฎระเบียบนะครับ บีบีกันนะครับไม่ใช่ปืนแปลงไม่ใช่ปืนยิงนกยิงหนูยิงหมายิงแมวยิงนู่นยิงนี่นะครับเราใช้เล่นกันในสนามใช้ศึกษาระบบของปืนนะครับใช้ศึกษาหลายๆอย่างนะครับปืนทำให้เรามีสมาธินะครับเราใจเย็นขึ้นเยอะนะครับก่อนที่จะยิงปืนจะเข้าเป้าเนี่ย เราต้องมั่นใจตัวเองเนี่ยฝึกความมั่นใจอีกเห็นไหมบอกแล้วบีบีกันมีประโยชน์เยอะนะครับเล่นในกฎระเบียบแล้วผมจะหารีวิวใหม่ๆมาให้โอเคนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับแล้วก็ คลิปออกแล้วก็ไปหาซื้อกับพ่อค้าท่านอื่นเยอะๆนะครับไม่เป็นไรครับผมอยู่ได้สวัสดีครับ